มาแล้วครับ ลุยน้ำมาแล้ว อำนวยการช่าง โอ้ย ดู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 แกทะยานน้ำมา ไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับเนี่ย นี่คือรถเกี่ยวข้าวครับ มาแรงโว้ยเบื้องหน้าเบื้องหน้าแม่งจังเลยวะ โอ้ โอ้ยเหาะมาเลย โอ้ แบกน้ำมาเลยครับ โอ้โห น้ำนี่กับเพื่อนมาเลย แหม่สุดจัดครับ
2022นะ